ฟังเลย เสียงต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เสียงผู้หญิง
いるかもしれないけど。
โดกิลิกิซิเกโลกุลิกิเสียงผู้หญิง แย่ละ ผมว่ารอบนี้โดนแดกว่ะ ครับ โนนิววันนี้ฟุกโนนิวอะเลยเรียกผมว่าฟุกโนนิวซ้ำทุกตัวบักเฟย่าแต่ถามว่าดีไหมดีตัวนี้ผมชอบ ถือว่าได้ใช้ตัวนี้ก็ตัวใช้งานโอเค โอเคครับโอเค โอเคก็เฮียละโอเคโอเคโอเคอยู่ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่
嬉しいわ。もかじゃ。
เริ่มไม่โอเคนิดนึงแต่ก็โอเคเฟย่าจัดให้ในมันหนักๆเลยดิ เอาไป2ตัว